PB Swiss นะครับ ตัวนี้เป็นสิ่วสกัด แต่ว่ามันยังไม่มีด้ามมา คืออาจจะต้องเอาไปใส่กับ สว่านกระแทกหรือว่าเป็น power tool รวมถึงเป็นด้ามนะครับสำหรับใช้งัดแงะใช้สกัดขูดได้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 300 กว่าบาทถึง 800 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ว่าเป็นด้ามยาวขนาดไหนนะครับ ก็เป็นวัสดุโลหะที่ อุดมไปด้วยทั้งวานาเดียมและโครเมียมนะครับ มาดูกันนะครับ ลักษณะส่วนหัวเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็น แบน แต่ว่าจะมีการตัดองศาลงไปอีกนะครับ เห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างที่จะเอียงลงไปหาคม แล้วปลายก็คมนะครับเนี่ย คือถ้าลองขูดเล็บผมดูนี่คือออกเลยนะครับเนี่ย เหมือนมีดเลยนะ นี่เห็นไหม คมนะครับเนี่ย ก็คือใช้พวกแงะนะครับ หรือว่าใช้สกัด วัสดุ อย่างเช่นกระเทาะสีกระเทาะแบบวัสดุฉาบเคลือบอะไรพวกนี้ แล้วหัวมันก็จะมีความลาดแบน โลหะก็จะทำมาเป็นหกเหลี่ยมนะ เป็นก้านแบบนี้นะครับ ใช้กับด้ามไขควง PB Swiss หรือว่าจะเป็นจับกับ ตัวสว่าน น่าจะเป็น 1/4 หรือเปล่าไม่รู้นะ ไซส์มันดูคล้ายๆแบบนั้นนะครับ แต่เหลี่ยมมันก็จะเหลี่ยมแบบ เก็บมุมมาดีมากๆนะครับ จะบอกเป็น PB Swiss 2 รหัสคือ PB 805.10 นะครับ Serial Number มีด้วยนะ 332900 ก็คือของแท้นะครับ ท้ายมันก็จะเป็น taper เรียวๆแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวอุปกรณ์เองมันก็เป็นวัสดุที่ดูดีมากๆนะครับ กับราคา หลักร้อยนะครับ หลายร้อยอยู่นะเนี่ย เห็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นวัสดุโลหะที่แกร่งทนกระแทก 300 กว่าบาทเลยอันแค่นี้เองนะครับ ก็ถ้าใครหาเหมือนกับเป็นใช้สว่านกระแทกอืดหรือว่าใช้สกัดใช้ขูดเนี่ย ตัวนี้ก็เป็น scraper หรือเป็นคล้ายๆเป็น flat head ที่มันมีความคมนะ เป็นสิ่วสกัดนะครับ นั่นเอง สกัดกระเบื้องอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้ด้วยนะครับ นี่นะ PB Swiss 2 สิ่วสกัดนะครับ แบบไม่มีด้ามไร้ด้ามนะครับ ประมาณนี้สั้นๆ ได้ใจความไม่มีอะไรมากมาย Mr. S ส่งมาให้รีวิว ราคาลิงก์อยู่ใต้คลิปที่ description และ pin comment ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม อยู่ใน playlist Hand tool บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.